ไม่รู้จะกินอะไรนะครับท่านไหน ว้าว ทองม้วน ทองม้วนหรือว่าสตางค์ม้วนก็ไม่รู้นะครับผม โมอีลำเดิมคุณผู้ชม สวัสดีครับคุณผู้ชม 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 มาเจอกันแล้วนะครับ หมอเอื้อมเลยคุณผู้ชมอร่อยมากครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ก็มาเจอกันแล้วนะครับผม วันนี้พลชัน จะออกไปซื้อของกินข้างนอกนะครับเนาะ เป็นตากล้องเองตากล้องเป็นคนขับรถวันนี้นะครับผม เดี๋ยวออกไปซื้อของกินว่าจะได้อะไรมากินบ้างนะครับเนาะตกเย็นมาก็ไม่รู้จะกินอะไรนะครับทุกท่าน ดูก่อนนะครับเนาะยังยังพูดไม่ได้ว่าจะได้อะไรมากินนะครับผมเดี๋ยวตามไปดู ว้าว เดี๋ยวซื้อจิ้นหมูก่อนนะครับผม ใช่ใช่ อ๋อชุบชุบตั้งโซนกะชุบตั้งโซนเออเออชุบเป็นหนังเออ ขาหมูขาหมู ไปต่อไปซื้อของกินต่อ อยากกินเย็นตาโฟนะครับวันนี้อยากเย็นตาโฟเลย เย็นตาโฟครับผม ก๋วยเตี๋ยวไข่ตุ๋นด้วย เก็บไว้มะกรูด <laughs> ต้มขาหมูวันพุธครับ อุ้ย นี่ขนมขนมจากกล้องขนมมาอย่างนี้ ทองม้วน ทองม้วนหรือว่าสตางค์ม้วนก็ไม่รู้นะครับผม แล้วก็ ขาหมูแต่ก็ซื้อขาหมูวันนี้ต้มขาหมู แล้วก็ นี่ เย็นตาโฟ มาเดี๋ยวไปเตรียมของกินบนโต๊ะก่อนนะครับ มาครับผม เย็นตาโฟ อ่าโอ้ยร้อนร้อนร้อนโอ้ยมันร้อนอย่างนี้นี่ก๋วยเตี๋ยวไก่ด้วยนะครับทุกท่านไหน อันนี้ก๋วยเตี๋ยวไก่ อันนี้ก็ก๋วยเตี๋ยวไก่ อันนี้ก็น้ำก๋วยเตี๋ยวไก่ ตกเย็นมาก็ไม่รู้จะกินอะไรนะครับทุกท่านเลย กับข้าวไม่มีก็เลยออกไปซื้ออันนี้ด้วยนะครับผมซื้อขาหมูมาต้มไว้กินพวกนี้เช้านะครับเนาะ โอ้ดูแล้วก็มีเห็ดอันนี้อ่ามีอันนี้ด้วยด้วย อืม พริก นี่น้ำตาล ใส่หมดเลยพอที่เขาใส่มัน รู้สุกะรู้สุกะ อืมกินเลยลูก เหมาะอีลำเดิมคุณผู้ชมเย็นตาโฟนี่คนฉันชอบกินมากครับทุกท่านเลยอร่อยมากเจ้านี่นะครับผม ซื้อเป็นประจำครับ ราคาก็ไม่แพงด้วยโอ้โหพอกินได้นะครับทุกท่านเลย แค่นี้ก็อิ่มแล้ว เวลาคนสารไปไหนมาไหนเนาะ ไม่มีกับข้าวตอนเย็นก็จะไปอุดหนุนนี่แหละครับผมร้านนี้แหละอร่อยมาก อืม มีเลือดก้อนด้วยนะ อืมอันนี้อร่อยนะครับ อืม อร่อยมากครับผมสำหรับคลิปนี้วันนี้แหละครับผู้ชมมาชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวรัฐฉานด้วยนะครับสวัสดีครับ